สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน 4TREE เดินทางมาถึงจอมบึงราชบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบเกษตรกรที่ปลูกแตงแล้วก็ปลูกมานานแล้วด้วย เรามาพบกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ผมชื่อประเสริฐนะครับ
พี่ประเสริฐ
ก็ ครับ
อยู่ที่
ก็ อยู่ด่านทับตะโกครับจอมบึงราชบุรีครับ
อันนี้คือแตงอะไรพี่แตงล้านหรือแตงกวา
แตงกวาครับ
แตงกวากับ
แตงเล็กแตงเล็ก
แตงเล็ก
ครับ
เห็นบอกว่าพี่ทำอยู่ 2-3 แปลง แปลงนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้างานห้าง
5 งานก็คือไร่
ไร่เศษไร่นิดหนึ่ง
เศษ ไร่เศษ
ครับ
ทำอาชีพปลูกผักมันตั้งแต่เมื่อไหร่พี่นานยัง
โอตก20 ปี20 กว่าปี
แล้วพี่รู้จัก 4TREE ได้ไงครับ
ไม่ผมเพิ่งรู้จักจากตัวแทนมาจำหน่าย
อ๋อ รู้จักไม่นานนะครับ
ครับเพิ่งจะรู้จัก
อ๋อ
เอามาทดลองรุ่นแรก
แล้วก่อนหน้านี้พี่ใช้พวกอะไรพวกตามท้องตลาดทั่วไป
ก็ คือสารเคมีตามร้านทั่วไป
อ๋อ เราไปส่งแล้วก็ซื้อมาใช้
ใช่ใช่ตัวไหนดีก็คือก็
ใครว่าดีเอาหมด
ใช่ใช่
ก็จะทนกับกลิ่นด้วย
<laughs> ใช่
แล้วเมื่อก่อนใช้เนี่ยผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างอะพี่
ทุกอย่าง ผมไปเรียนตอนนั้นก็ มันไม่ใช่อย่างนี้นะเก็บไม่ได้เยอะมันไม่เหมือนแบบนี้
เมื่อก่อนพี่บอกว่าปลูกแตงเนี่ยมันต้องขึ้นค้างนะครับ มันจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดียว
ครึ่งขางก็เรื่องเริ่มเรื่องแล้ว
ครึ่งเดียวก็เริ่มเหลืองแล้วก็วายแล้วก็จะเก็บหมดก็จะต้องรื้อแล้วทำใหม่
ครับ ใช่
แต่พอมาใช้ 4TREE ที่มันแตกต่าง
แต่นี่มันสุดค้างแล้วมันพับลงมาอีก
แตงมันยาวขึ้นมาไม่ใช่ครึ่งค้างครับมันโตขึ้นไปสุดค้างแล้วมันยังห้อยย้อยพับลงมาอีก
พับลงมาอีก โอ้มันสมบูรณ์หมดเลยทุกส่วนนะทั้งลูกทั้งอะไรก็
ลูกสวย
กระจิบมันก็น้อย
กระจิบคือ
แตงคอด
อ๋อแตงที่มันไม่ได้ทรงที่มันทรงผิดเพี้ยน
หัวเล็กหัวใหญ่ ใช่ ใช่
ก็แทบไม่มีเลย
ไม่มีน้อย
อันนี้ปกติถ้าสมัยก่อนพี่ต้องให้ปุ๋ยกี่รอบเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งประมาณรอบหนึ่งอาทิตย์ละรอบอาทิตย์ละรอบ อาทิตย์หนึ่ง7 วันบางทีมันก็ไม่ถึงถ้าดูอาการแตงเอา
แต่พอมาใช้ 4TREE นี่พี่ยังให้ปุ๋ยเหมือนเดิมไหม
ไม่ได้ให้ลองพื้นไปทีเดียว
เตรียมแปลงรองพื้นรอบเดียวหลังจากนั้นยังไม่เคยให้เลยนะครับ
ใช่ ใช่
ฉีดแต่นี้อย่างเดียว
ครับ
ก่อนที่พี่ใช้ 4TREE เนี่ย แปลงเนี่ย เคยเก็บผลผลิตสูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่
อ๋อก่อนที่เคยใช้ผมเก็บอยู่200กว่ากิโลเอง
หมายถึงว่า
เต็มที่แล้วคือ เนื้อที่อย่าง2 ไร่ด้วยมั้งตอนนั้นที่ผมปลูกอ่ะมันก็ได้ประมาณ200กว่ากิโล200 กว่ากิโล
ฉีดปุ๋ยฉีดยาให้ปุ๋ย
โอ้โหทุกมันทุกอย่างเลยทุกตัว
เต็มเหนียวเลย
ใช่
200 กิโลนี้ก็เก็บได้ถึง10 วันเลยเหรอ
คือ มันไม่ถึงใช่มันก็ได้ช่วงดกไม่นานมันอยู่ได้ไม่กี่วัน
ไม่ถึง อ๋อก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงไหม
ไม่ถึงอย่างนี้
ไม่ถึงอาทิตย์ด้วย
ครับ
โอ้โหแม่คนทำปลูกแตงนี้ต้องฝีมือจริงๆนะครับกว่าจะไต่ขึ้นมาถึง200
ใช่
โลได้
แต่นี่มัน ได้เป็นอาทิตย์อะที่800นะ
อ๋อ
เป็นอาทิตย์กว่า
แต่หลังจากใช้ 4T พี่ได้เท่าไหร่นะ
ครับ 800กว่า
800 กว่ากิโลต่อวันเลยเหรอ
ต่อวันเก็บทุกวัน
ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม4เท่าในแปลงเดิม
ครับ
จาก200เป็น800
ครับ
เก็บต่อเนื่องได้กี่วันนะตอนนั้น800โลอ่ะ
มันได้อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าที่นิ่งๆเลย
เคยได้หลักหมื่นไม่เคยทำแตงแปลงเล็กๆได้หลักแสนมาก่อนแล้วไม่ใช่แสนเดียวนะครับ
<laughs>
ได้หลายแสนอยู่นะ
ก็10 วันก็
เพราะว่าวันหนึ่งมันก็เก็บได้
ใช่ ก็คำนวณ
2-3 หมื่นอ่ะลองคิดดูนะครับตั้งแต่ทำแตงมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นเงินแสนเลย
มันไม่เคยมีสภาพงี้ด้วยมันคือสภาพนี้หาไม่เจอ
ประทับใจอะไรบ้างครับบอกท่านผู้ชมได้เลยครับ
ก็ประทับใจทุกอย่างอะที่ ทั้งสวยทั้งงามแล้วก็ดก แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ประหยัดปุ๋ย ประหยัดยา
สวย
ทุกอย่าง
งามดก
ใช่
สมบูรณ์ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาทุกอย่างเลย
ครับ ทุกอย่าง
ครับวันนี้ทีมงาน 4T ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เสิร์ชมากครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาเยี่ยมชม
ครับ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  ครับ ครับ
แตงนะครับแปลงสวยๆแปลงนี้ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม4เท่า โอกาสหน้าพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ